ลงนั่งแล้วครับ
บ่มีมือ
ลงจอดอย่างปลอดภัย
เรียบร้อย
ว่าสิเมียมื้อนี้บ่คืออีดอกไปว่า
ผู้ใด โอ้เฮียตะ
เฮียตะ เมีย
ว่าจะเมียบ้านพรุ่งนี้เหรอ
ว่าจะเมียมื้อนี้แหละครับ
จะเมียมื้อนี้
สิพาไปเอาหางรถนี่
โอ้ยังมาท่านได้เมียอยู่กลับเป็นหยัง ได้เมียก่อน
โอ้ใจเย็น ใจเย็นก่อนเนาะเสียบท โอ้
ได้เมียก่อนยังไงเมีย
โอ้ย มันสิหาแนวผมบ่ได้มาอีกเลยนี่ โอ้ย เนี่ยเขาเอาเขามาส่งแล้วนะ
โอ้มาแล้วครับ
พร้อมเพย์ครับมีแต่พร้อมเปย์ครับ
ได้หมดเลยครับ
สาวมินครับแม่นปะซื้อสาวมินปะ
แม่นครับ
น้องมินครับ
สาวมินสาวบอกไป
สาวผู้ใดก่อน
เพื่อนปะ
พระเอกหมอลำทีมงานเสียบท พี่สาว มื้อนี้เฮียเปียวมีคนมาส่งเขาครับผม
มีแต่ภูมิงามๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
เห็นแต่
เฮ้ยผู้งามบ่เฮีย
เห็นแต่อยู่ใน YouTube
อันนี้บ่แม่นแม่ค้า
เกียรติแป้ง
อันนี้ลูกสาวแม่ค้า
ลูกสาวแม่
ก็แม่ค้าแหละ
บ่ท่านได้เป็นแม่อยู่นี่
มาหลายกล่องเลยบัดนี้เตี้ย
โอ้ยผู้มาส่งเขาอยากอายละบัดนี้
น้องยังก่อนน้องยังก่อน
ไมมิ้น
ไมมิ้น
ค่ะ
สาวมินดับซิ่ง
อันนี้ทำเกี๊ยวมาให้นะนี่คุณแม่น้องเขาเฮ็ดมาให้ตลอดจ้ะพวกหวานข้าวละซองพวก อาหาร
เฮียเปียวยับ
ใหญ่ไปบ้านย่าง
เอาเฮียเปียวลุก1 2 3
อยู่บ้านย่างไปส่งมา
ไม่รู้จักหรอกบ้านยางคืออะไร
บ้านยางหลวงไปส่งไหม
โอ้อาจารย์นอดก็ได้แนวกินแล้วพี่น้อง
อันนี้ก็ได้
เสียหมด
บ้านย่างหลวงไปส่งนี่เด้อ
ก๋วยเตี๋ยวสิบ่ถุงละ100มันบ่มัน
ถุงละ150กัน
แม่นบ่โอ้เขาท่าละบาดนี่
ถุงละ150เลย
ถุงก๋วยเตี๋ยวถุงละ150ส่งฮอดหม่อง
ปอดแต่ว่าก็สปอร์ตแต่ว่า
ถุงละ1,500ก็ไปครับ
เนี่ยเฮียเปียวบอกก๋วยเตี๋ยวถุง1,500ก็ยอมจ่ายว่าซั่น คักอยู่ดอก
ไปไหม น้องมิ้นไปไหม
โอ้ก๋วยเตี๋ยวถุง1,500เลยบ่เฮียคือกินของแพงแท้
พิเศษนะแม่ค้า
อ๋อพิเศษโอ้ เฮียเปียวบอกถุงละ1,500
ข้าวกล่อง
น้องมิ้น นั่งหนีแล้วอีหลาแล้ว
เออเอาแล้วเอาแล้ว
เก้าอี้เอาเสียได้เก้าอี้เขานั่ง
เอาอีไป
ถ่ายรูปน้ำซื้อดอก
เอาเก้าอี้เสียนั่งอยู่หั่นเลย
อันนั้นเอาอันนี้เอา
บัตรชีวาบัตรชีวา
เอาเฮียไปเบิ่งถ่ายรูปมันเพิ่นเนี่ย
อู้แบตลาเบิดแหม
บ่นั่นไปอยู่นั่นใกล้ๆนั่นไป
แฟงครับ นี่แหละ
ไป
ครับพี่น้อง
โอ้
สาวหนองบัวลำพู
บึบบึบเลย
นี่ตาจังสี่แหละสาวหนองบัวลำพูนี่
มีแต่จังสี่เลย
นะคะนี่มาอีก
ชาวบ้านย่างเป็นไงครับชาวบ้านย่าง
งามแห้งงาม ใหญ่พร้อม
เหลี่ยมมาบมาบหมดแล้ว
เอ็มซีว่าอีหยังใหญ่ว่าสั่นไปหมู่บ้าน
เด้คือว่าหน่อย
อะไรน้อย
คือว่าน้องเขาหน่อย
ก็นี่แหละน้อย
โอ้ยบ่หน่อยหรอกปานนี้
ยังเป็นเด็กอ้อๆอยู่
นี่บ่หน่อยเหรอ
เอาแม่ตักเอาแม่
เอาผมเห็นมือปืน
ยังน้อยอยู่เห็นว่าโอ้ยเกี่ยแฟงก็ได้
โอ้ย ให้เฮียเราสอบถามแหน่จักหน่อย
หนูคือแท้พ่อมันนี่
ครับที่น้องเอากับข้าวมาส่งนะครับ ทีมงาน
ข้าว แสนอร่อยครับวันนี้
เว้ย คือสิกินข้าวแซ่บอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
เสียบเนาะมื้อนี้เนาะ
เฮียเปียวมื้อนี้
ห่อกองเมียบ้านพร้อมเด้
ย่านอยู่
ย่านอยู่
บ่มีเบอร์โทรนำอยู่บ่ใต้กล้องนี่
แน่
มาเรียนทางพี่เป็นหยังเฮาไหม
นั่นส่วนลูกพี่มาอยู่พี่แล้วครับผม
สิมาแย่งงานเสียบูดว่าทางนี้ ขออนุญาตเข้าพื้นที่นะครับประเดี๋ยว
มาเลยมาเลย
เมาเบิดเลยแล้วเขามาแล้วเงียบ
แม่นเอามือสู้หัวไว้ก็ว่าว่างเลย
แม่
เขาโทรหาอยู่บ้าน
เอาละบัดนี้
บ้าน
ไผเนาะ
แม่นางโทรนำ
ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ
แม่นางโทรหา
กินเขาน้ำกันครับพี่น้องแซ่บๆครับ มีแนวมาซุ่มกันเนี่ย สุดไปเงามีแนวมาซุ่มกัน
แม่มาเนี่ย
ใจ
เนี่ย
มาแข่งข้าวแข่เสีย
กำลังจะกิน
ใกล้บ้าน
ใกล้บ้านครับ
ใกล้หนาเลย
ใกล้บ้านนี้แม่น
ไปวัดมา
ร้านอยู่ข้างโคกนี่ไหม คือร้านผู้ใดที่ก้อนมาจากน้องมะขาวมาไหม
โอ้ โหพ่อเยจะโดนเห็บท้อง
เออ
อุ้ย
เขาไปซื้อน้ำเหล้า
ร้านไหม
เจ้าแม่น
ใครเห็บท้องแม่
เง่าซุปเปอร์ซิ่งมาพอนะ
ยาวซุปเปอร์สิง
เขาไปซื้อน้ำเหล้าแล้ววะแม่นเจ้าว่าอันเง่าซุปเปอร์ซิ่งมา
คนถามว่าไปยัง
ยาวซุปเปอร์สิงวะ
เง่าครับ เออนั่นละ
ยาวซุปเปอร์สิง โอ้เฮียอันมองนั่งมีอยู่เด้อครับนี่
ครับผม
โอ้คือสิอยากอยู่หม้องหันเนาะ
ดีนะ
แม่นบ่
นั่งไป นี่เดี๋ยวนั่งหา
แต่ว่าจะไปนั่งหัน
เดี๋ยวผมไปฟังหุ่นนะครับ
ได้ขาเด้อ
คนเงียบเดียวนั่งหุ่น
เฮียนั่งเก้าอี้นี่บ่ได้เด้
ไปเสียงดังฟังชัดแล้วครับนั่งเก้าอี้
จริงเหรอ
ไปเด้
ดูมันจริงเหรอ ไฟมาอย่าง
ใช่
เอิ้นแล้วมั้งไง
บัว
ครับ คือ
อะไรไปนั่นนี้
ครับผม
ไปเดี๋ยว
ยังไงใส่
เดินวางสิบอกคนกวนมันหลุด
เอาอีหยังล่ะนี่
กินแล้วบ่กินดิ
มาได้กินข้าวพี่น้อง
ครับผม
โอ้โหเจ็บหนัง
เฮียนั่ง นั่ง
เดี๋ยวเรา
ค่อยๆเด้อ
สำรวจพื้นที่ก่อนนะครับ
เดี๋ยวมันจะมีต่อบ่
เนี่ยนะครับ
ค่อยๆเด้อลงค่อยๆ ฮึบฮึบ
เอา
มันจะล้มทับ
ว่าเดี๋ยวจะลมทับกันนะ
มันสิลมทับพระเขาบ่ได้กินเขาอะ
มันเร็ว
แผ่นดินไหวในใจอ้าย เอาหาข้าวหาน้ำซูนกินครับพี่น้อง
นั่งขัดสมาธิแม่
เอามาแม่
เอาครับ
นั่งขัดสมาธิพระเพียบไม่ดี
เฮียตะเฮียตะ
เจ้าเคยเห็นลูกกอล์ฟบ่
เมื่ออันนายพันเฮ็ดแนวกินถ่ายอยู่น่ะ
เฮ้ยปากกันนั่นกันสกินแต่สัตว์โลก
ว้าย ซุ่มสี่ซุ่มห้านี่ บ่ได้พอมาง่ายเด้อาจารย์
เอา
เอาอีกแล้ว
ยัง นี่เดี๋ยวโอ้ย ปล่อยมากข้าวเหนียวมากกว่าวะ
แม่
ถนัดแต่ข้าวเหนียว
โอ้ มาหาผู้สาวผู้สาวน้อยใจได้บ่กินเลยของผู้สาวเนี่ยนั่น
เออกิน
ก็คือจังว่าเสียเขาไปส่งก็บัดเขาไม่กินไม่กินไหม
แล้วหรือ
อิหยังอ่ะ
กินเบิดนะ
คือขวกคาก
กิน
อะไรขวกคากอ่ะ
กินเบิ่งปิ้งไก่
เอาก๋วยเตี๋ยวมาให้เราเนี่ย
เฮียกินอะไรเด้เฮียกินหมด
เอาเราบ่มีน้ำ
กองโฟมนี่เขาเจ้าก็เฮ็ดให้แบบกินได้เด้
แม่นบ่
อีหลีถามแม่ค้าเบิ่งนั่น
โอ้ยช่างว่าแต่บ้าน
ผู้สาวเฮ็ดไม่กินต้องกินให้คุ้มค่าเด้ อันนี้ก็กินได้นี่ม้วนจังซี่นี่นี่เห็นบ่นี่
เพิ่นว่าจังซี่แหมเพิ่นว่าคันกินกองโฟมลดค่าดองครึ่งหนึงว่าซั่น
แม่นบ่
โอ้ยคักเลยบัดนี้
เออ คันกินฮอดกองโฟมค่าดองลดครึ่งหนึง เจ้าเห็นบ่เขาโครงการคนละครึ่งอะ
โอ้ยอันนั้น
เสียรวยอีกแล้วเสียรวย
เอาอีกแล้ว
อันนั้นนั่นเขาเจ้าเล่าสนานบ่
เมาสนะ
อันนี้เมาสนาครับผม
เมาสนะ
ส่งข้าวนะคะ
เอาหมดเวลากินข้าวกินน้ำเลยเด้อพี่น้อง
สวยสวยบ่ สวยแต่เนาะ
เช้ามีนะเขามาส่งครับผม
จะย่าออกไกลบ้านมา
เขากล้องนี่ก็1,500ครับก๋วยเตี๋ยวก็ถุงละ1,500
อันนี้ชอบด้วยล่ะ
เนี่ย เขากล้องกล่องละ1,500ก๋วยเตี๋ยวก็ถุงละ1,500เสียเหย้ากับ เฮียเปียวนี่พร้อมใจเลยครับผม
บ้านนางแปลกหมู่เนาะ
ครับเพราะว่านั่งคัตมาแล้วมันกิ่งลงให้หน้านะครับ
นั่งกันจะมาสิกิ้งว่างมาสั่นพี่น้องแล้วแต่กลางขานั่ง
ผมคิดว่าข่อยนั่งข้างโพดไหม
แม่งต่อกันเลยวัด ต่อกันเลยเจ้ากับเฮีย
แม่แป้งกินฮอด
เดี๋ยวตายังมาทายด่าข่อยนะ
โอ้ยบ่อยากเบิ่งกันไหนเด้
วิวขึ้นนี่บ่
โอ้เนาะ
ผม
กินข้าวครับผม ใส่แค่นั้น
เอากินเฮียกิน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 
โอ้ยสาวมิน อีหลาตำฮุงเป็นบ่
เป็นแต่เข้าโรงพยาบาลแน่นอน
เอ้ย
ตำฮุงเป็นบ่
เสียเหย้าเสียน
วันนี้ไปคุณนู้น
มีคอนเทนต์ใหม่แล้วเด้อบัดนี้เด้อถาบท่ามไว้แล้วบัดนี้
มีมะนาว
<laughs> ไอ้เหี้ยซ่อนก็อย่าให้เหลือ กองโฟมก็อย่าให้เหลือ เอาให้หมด บ่ซั่นค่าดองเจ้าหาตับปิ่นเนี่ย
สวัสดีครับ
ให้น้องมินไปตำฮุงให้กินได้บ่เนาะ
เอาเดี๋ยวหากินข้าวกินน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ก็
ยังก่อน
ไว้ส่ำนี้ละเอาพอหอมปากหอมคอครับผม
ยานไปเขาโรงพยาบาล
กินข้าวโฮมกันครับ
มาครับแซ่บๆครับผม
มา โอเคครับผม
สู้ๆแบบ
บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ